ในอนาคตอย่างเงี้ยถ้าเกิดคอมผมพังเนี่ยคุณไปดูให้ผมใหม่ได้ไหม
มันจะพังยังไงเพิ่งซื้อมา
เออในอนาคตไงถ้าเกิดแบบคอมผมพังคุณขึ้นไปดูคอมในห้องผมให้หน่อยได้ไหม
โอ้ไม่ผูกจะหา
เฮ้ยดีดี
ของเราเลย
อะไร
ผมไม่รู้นะ
เอ้าไม่คุณเหรอ โอ้ยเขาใจผิดเนาะ นึกว่าจะจับมือ เขาใจผิดเนาะ ไป เอามือมามือมา มือมา
พอใช้
ไอ้1,700พี่ เต็มถังหรือเปล่าครับ1,700นี่ เติม1,700เลยครับ1,700เลย
เอาถ้ามันล้นทำไง
ฮะ
ถ้ามันล้นทำไง
เออนะ1,700อยู่แล้วไม่ต้องห่วง1,700 1,700เต็มน้ำมันเติมน้ำมันเต็มถังไปไหนก็ได้เต็มที่เลย เท่าไหร่ครับ
ฮะ1,700
1,700บ่
เห็นคือ
เงินใจ
เอาใครเป็นคนสั่งเมื่อกี้
ผมสั่งเดี๋ยวใจ
เอาก็เงินไปจ่ายสิครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเลยเด้อแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
คุยจบกัน ไอเขา
ให้เขาเลย
เป็นคนสั่งอย่างนี้เมื่อกี้มันเสียหนาเขาเลยเอามา
ก็ทำไมไม่เอาเงินไปจ่ายเอง
เฮ้ยเสียหนาเบิด อ่ะพี่ครับเอาเงินครับพี่เงินอ่ะ นี่ครับตอนนี้เขาเอ้ย มาทันท้าย เอา1,700ป่ะ ไป1,700เด้อ ครับ ไป
อะไร
ไอ ผมเล่นคอมเมื่อคืนมันเร็วอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตอย่างเงี้ยถ้าเกิดคอมผมพังเนี่ยคุณไปดูให้ผมใหม่ได้ไหม
มันจะพังยังไงเพิ่งซื้อมา
เออในอนาคตไงถ้าเกิดแบบคอมผมพังคุณขึ้นไปดูคอมในห้องผมให้หน่อยได้ไหม ถ้าพัง
เออให้มันพังก่อนเถอะ
อ๋อได้ใช่ไหม ถ้าเกิดมันพังเอา ตู้มาวะ เออมากวางเลย ฮะ ที่ไปยู่ห้างบ่ คอมพังบ่ เอาตายนะเอาได้รีบกลับ ไป ดูในห้องหน่อย CPU พังคอมพังด้วย
ถ้ามันจะพังเร็ว
เมาส์ก็พัง
ถ้ามันจะพังเร็วขนาดนั้นก็ส่งกลับไปก่อนให้เขา เอามาให้ใหม่
เอาไหนว่าเมื่อกี้คุณจะไปจ้อมผมอยู่ไปถึงบ้านไง
มันเพิ่งซื้อมาจะพังอะไรเร็วจังเลย
เออจะไปสอบใหม่ป่ะนี่
ส่งกลับเลยส่งกลับไป
เอา